วันนี้เราทำเมนูพล่าหมูสามชั้นค่ะ สูตรนี้เราไปดูมาจากรายการยอดเชฟไทยนะคะ อันดับแรกนำหมูสามชั้นที่หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ลวกในน้ำ เราก็ใช้วิธีซื้อหมูสามชั้นสไลด์มาเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องลวกหมูนานนะคะ พอให้สะดุ้งน้ำเราจะตักขึ้นสะเด็ดน้ำไว้ ตามสูตรนะคะ เขาจะบีบมะนาวใส่ถ้วยแล้วเทหมูที่ลวกเอาไว้ลงไปคลุก เข้าใจว่าพล่าสมัยก่อนนะคะ จะใช้หมูป่า การเอามาคลุกกับมะนาวจะช่วยลดกลิ่นสาบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูไปคั่วอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้หมูมีกลิ่นหอมมากขึ้น ปิดไฟค่ะ ปรุงรสกันเลยด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว อัตราส่วนทั้งสองอย่างนี้เท่ากัน ใส่น้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกซอยความเผ็ดตามชอบ ตามด้วยตะไคร้ซอย และก็หอมแดงซอยบางค่ะ ผักสีเขียวก็จะมีต้นหอมและผักชีฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วก็จัดการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้นใส่จานพร้อมทานค่ะ ถ้ามีใบสะระแหน่ก็ใส่โรยหน้าเข้าไปด้วย ซึ่งจะช่วยเพิ่มความหอม และทำให้อาหารดูน่ากินขึ้นด้วย แต่เราไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าไม่มี ใครที่ชอบกินเมนูพล่าอยู่แล้ว บอกเลยว่าใช้หมูสามชั้นแบบนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ